เร่งเซลล์ได้แค่ไหน 6 วัน จากที่พี่สุใช้ ทั้ง ครีมสิวโคนเขียวและผงเร่งแล้วนะคะ ผงเร่งก็คือกระปุกสีน้ำเงินนะ ใช้หมดแล้ว เร่งเซลล์ได้แค่ไหน ขอเข้าช่องแป๊บหนึ่งนะ เร่งเซลล์ได้แค่ไหนทุกคนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกัน พี่สุใช้หมดทุกตัวแล้ว ทำไมหน้านี้ถึงเร่งเซลล์ได้ยาก ดูเหมือนไม่มีอะไร ดูเหมือนว่าอุ้ยก็ไม่เห็นหน้าไม่เห็นมีอะไรนะคะทำไมเร่งเซลล์ได้ยาก เพราะว่าหน้านี้นะคะ เป็นหน้าที่รูขุมขนกว้าง แล้วก็น้ำมันผิวไขมันสิวเยอะ เรียกว่าเราปล่อยหน้าให้แบบมีเซลล์เสื่อมมากเกินไปนะคะ เพราะงั้นวันนี้พี่สุขจะมาบอกวิธีว่าเราจะควรจะทำอย่างไร สมมติว่าเร่งเซลล์แบบนี้แล้วไม่ขึ้นนะคะที่สุขภาพที่ถ่ายไว้เมื่อกลางวันให้ทุกคนดู ไม่ได้แล้วสิ เพราะว่า อยู่ในเครื่องนี้ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่สุขจะถ่ายในหน้านี้ให้ดูนะคะทุกคน เดี๋ยวขอกลับกล้องนิดนึง กลับตรงไหน เดี๋ยวจะถ่ายตรงนี้ให้ดูเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นให้ทุกคนดูว่าณขณะนี้หน้าได้ระดับไหน ถ่ายหรือยังเอ่ย ได้ ขออีกทีนะคะ ขอชัดๆ นะจะเอาหน้าทุกคนดู หน้าแดงมาได้ระดับนี้แล้วค่ะ ทุกคนจากเมื่อวานทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่าเดี๋ยวขอ ดึงภาพของตัวเอง <laughs> ไปไกลๆหน่อย รบกวนภาพนี่ค่ะ จากที่ทุกคนเห็นนะคะ เมื่อวานนี้แดงแค่เฉพาะแถบแถวนี้ใช่ไหมคะ แถวนี้ เมื่อวานนี้พี่สุขลงผงเร่งไป ลงผงเร่งไปเขาจะแดงเพิ่มขึ้นค่ะ แดงเพิ่มขึ้นมานิดนึง เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะเดี๋ยวไปย้อนดูรูปเก่า ที่ใครบอกว่าหลายๆคนบอกว่าหนูเร่งเซลล์ยังไงก็ไม่ขึ้น เร่งเซลล์ยังไงก็ไม่ขึ้น ดูรูปเก่าอันนี้เมื่อวาน เมื่อวานทุกคนจะเห็นภาพตรงนี้เนาะ เห็นไหมคะ ตรงจอนข้างหูเซลล์ยังไม่ขึ้นเลย ขึ้นแต่ตรงกลาง ตรงกลางนี่แดง นี่อาการแดงแบบนี้เขาเรียกว่าอาการเห่อบวมแดงแบบนี้ เป็นอาการที่เรียกว่าเซลล์ตื่น เซลล์ตื่นอะไรตื่นเหรอ <laughs> เซลล์ที่มันเสื่อมสภาพอะค่ะ ที่มันเสื่อมสภาพไปแล้ว เขาตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาไง ตื่นขึ้นมาเพื่อที่เราจะผลักเขาออกไป เหมือนเราปลุกเขาอะค่ะ เหมือนเขาแบบอยู่นิ่งๆในผิวเราอ๋ออยู่นิ่งๆในผิวเราแบบนั้นนะคะ อยู่นานเหลือเกินนะ ไม่ยอมผลัดเซลล์สักที เราก็จะใช้วิธีการใส่ครีมเข้าไปกระตุ้น ครีมนั้นที่พี่สุขใส่ไปนะคะ วันแรกใส่ครีมสิวกับโคนเขียว ทุกคนค่ะ วันแรกใส่ครีมสิวนะ กับโคนเขียวสลับกัน พอเซลล์ไม่ค่อยขึ้นและถึงตรงนี้แหละ ไม่ค่อยขึ้นแล้วตรงนี้ดื้อนะถ้าใครอยากรู้ก็เข้าไปดูในไลฟ์สดครั้งที่แล้วยังอยู่ในช่องไลฟ์นะ เมื่อวานพี่สุขก็เลยใช้ตัวนี้กระตุ้นเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ผงเร่งค่ะ กระตุ้นเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ใส่เข้าไป จากที่นะคะเขาเว้นว่างแดงแบบนี้ ก็มาเป็นแบบนี้ค่ะ มาเป็นแบบนี้ ที่พี่สุขถ่ายเมื่อสักครู่นะ ถ่ายนี่เลยในขณะที่ไลฟ์นี่เลยค่ะ ทุกคนสังเกตไหมคะ เริ่มนะคะ เริ่มจะมีอาการเพิ่มมากขึ้นแล้ว เขาจะเริ่มเข้มมากขึ้นแหละ อาการแดงเขาจะเริ่มลามมาถึงแถวๆคล้ายๆ แนวกรามเนาะเดี๋ยวจะถ่ายข้างนี้เนาะ ถ่ายข้างนี้ซิว่าจะได้ไหม ลองดูซิ ลองดูซิว่าแดงขนาดไหน มา ข้างนี้ก็เริ่มลามมาแต่ยังไม่เยอะ ทุกคนเห็นไหมคะผดผื่นเริ่มมา แต่ยังไม่เยอะมาก แดงมาแถวแถวหน้าแก้มเลยมาข้างหลังนิดนึง เลยมาข้างหลังนิดนึง แต่ภาพนี้เลยมาข้างหลังเยอะหน่อยเหลืออีกนิดนึงนะ เหลืออีกนิดนึง นี่ค่ะ นี่นะคะ ทีนี้ ถ้าเราเร่งเซลล์มาแบบนี้แล้ว เร่งมาทั้งครีมสิว ทั้งโคนเขียว โคนเขียวก็มาทาให้ดูแล้วนะคะครีมสิวทาให้ดูแล้วโคนเขียวทาให้ดูแล้วผงเร่งก็ทาให้ดูแล้ว แล้วก็ทาให้ดูถึงวิธีการกระตุ้นด้วยว่าทำอย่างไรนะคะ ถึงจะกระตุ้นได้เยอะ และก็ล้างออกง่ายในไลฟ์สดเมื่อวานนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูไลฟ์สดย้อนหลังได้นะ แต่วันนี้พอถึงตรงนี้แล้ว ถามว่าตัวพี่ยิ่งสุขต้องการให้ลอกเยอะๆ ต้องการให้ลอกเยอะๆ เพราะอะไร เพราะต้องการที่จะเคลียร์ปัญหาผิวตรงนี้ไป ตรงนี้ของพี่ยิ่งสุขจะเป็นลักษณะของหน้าบวมน้ำ หน้าบวมน้ำ แล้วเราอยากจะให้ ผิวตรงเนี้ยยุบตัวลง โดยที่เราไม่ต้องไปทำแบบศัลยกรรมแบบว่าใช้เครื่องมือกดทำนู่นทำนี่นะ เราจะใช้แบบสมุนไพร ใช้สมุนไพรในการที่จะทำให้หน้าของเรากระชับขึ้น ตรงนี้บริเวณนี้ของพี่สุขไม่ได้นะคะผัดเซลล์มา 4-5 เดือนเริ่มมีภาวะหน้าบวมน้ำและไขมันสิวน้ำมันสิวอะไรอยู่ในนี้ เมื่อกระตุ้นด้วย ครีมสิวแล้ว โคนเขียวแล้ว และก็ผงเร่งแล้วมันยังไม่ขึ้น เราจะกระตุ้นด้วยตัว พอกสดค่ะ นี่นะคะ พอกสดคือตัวนี้ พอกสดนะ พอกสดไม่ใช่กรดผลไม้ พี่ยิ่งสุขบอกเลยว่าไม่ใช่กรด และจะไม่กัดหน้าด้วย ทุกคนหลายๆคนกลัวอาการหน้าบางทำแบบนี้แล้วหน้าจะบางไหม ตัวพี่ยิ่งสุขทำแบบนี้มา 16 ปีแล้ว 16 ปีตีต่ำๆว่าทำปีละ2ครั้ง เท่าไหร่คะ 30 กว่าครั้งแล้ว ทำมา 30 กว่าครั้งแล้ว หน้าไม่มีภาวะบางใดๆเลย ทุกคนนะคะ นอกจากหน้าไม่บางแล้ว ผิวของเราแข็งแรงด้วย แล้ววันนี้พี่สุขจะลงตัวพอกสดตัวนี้นะคะ ทุกคน ทุกคนเข้าดูได้นะคะ จาก ช่องจันทร์สว่างไทยแลนด์ หรือดูช่องของอาจารย์ยิ่งสุขก็ได้ค่ะ นะว่าพอกสดเขามีคุณสมบัติอย่างไรทำอย่างไรนะคะ ดูจันทร์สว่างไทยแลนด์ดูของพี่ยิ่งสุขดูได้หมดทุกช่องเลยนะคะ คือพี่ยิ่งสุขชอบไลฟ์สดใน YouTube มากเลย เพราะเขาสามารถพูดช่องนู้นช่องนี้สามารถพูดได้หมดเลยนะ ไม่ได้พูดถึงแบบว่าข้อห้ามของเขาอะไรที่แบบว่าข้อห้ามของเขาไม่จุกจิกอะ ไม่จุกจิกอะข้อห้ามของเขาคือระดับโลกอะไม่ใช่ระดับแบบเด็กๆนิดๆอะไรพูดอะไรนิดๆอะไรแบบเนี้ยเอาพูดเนี้ยหน้าบางไม่ได้หน้าขาวเกินไปไม่ได้อันเนี้ยมันแบบ แล้วเรา จะพูดยังไงคะถ้าเราพูดว่าหน้าขาวไม่ได้ นะหน้ากระจ่างสว่างใส นี่ค่ะมันเข้าใจยากไหม ของเรามันขาวแต่มันไม่ได้ขาวแบบโอเวอร์นะใช้ตัวนี้ค่ะตัวนี้คือน้ำ สมุนไพรน้ำนะคะน้ำพอกสดสมุนไพรเราจะไม่พูดว่ายาเนาะเพราะว่าของเราเป็นเวชสำอางสมุนไพรเราเป็นเครื่องสำอางเราไม่ใช่ยานะนี่ค่ะ ไม่ใช่กรดผลไม้เป็นสารสกัดจากพืช ที่มีมาแล้ว48 ปี มีมาแล้ว 48 ปีนะคะทุกคนเป็นของแบรนด์จันทร์สว่าง 21 ปี และพี่ยิ่งสุขใช้ตัวนี้มาทั้งหมด 16 ปี 16 ปีทุกคนค่ะใช้ไปแล้วประมาณ 30 กว่าครั้ง จริงๆแล้วมากกว่านั้นน่าจะถึงประมาณ 50 ครั้ง หน้าไม่เป็นอะไรเลย แล้ววันนี้จะใช้ตัวนี้กับบริเวณนี้ค่ะ บริเวณนี้แล้วก็จะลงทั้งหน้าแหละค่ะนะคะ เวลาลงพอกสด ถ้าเราไม่กลัวอาการ ให้เราลงทั้งหน้าเลย ลงทั้งหน้าเลยนะ โอเค เดี๋ยวพี่สุขจะไปลงพอกสด วิธีการลงพอกสดยังไง ใครอยากรู้ยังไง ให้เข้าไปดูในคลิปวิดีโอของพี่สุขได้นะคะ ลงไว้ให้ดูหลายคลิปแล้ว ลงตัวนี้เข้าไปเลยค่ะ ลงไปทั่วหน้าเลย เขาจะนะคะหยอดผ่านสำลีซึ่งตัวพอกสดนี้ทุกคนค่ะ จะต้องไปใช้บริการที่ศูนย์เท่านั้น ที่ศูนย์รับบริการเท่านั้นนะคะ ใกล้บ้านใครใช้บริการที่นั่น สำหรับใครอยู่เส้นพระราม2บางขุนเทียน พี่สุขนะคะมีศูนย์ประจำอยู่ที่พระราม2บางขุนเทียน ถ้าสนใจให้พี่สุขลงพอกสดให้ ทักกันเข้ามาเลยค่ะ ทักกันเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวพี่สุขจะทิ้งเบอร์โทร ทิ้ง ID Line ไว้ให้ บางคนบอกว่าอุ้ยหาที่พอกลงพอกสดมานาน หาผู้เชี่ยวชาญที่จะลงพอกสดให้ไม่กล้าไปทำนู่นนี่นั้น พี่สุขลงให้ค่ะ วันนี้พี่สุขจะลง1ขวดนะ ทั่วหน้า และหลังจากลงพอกสดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวพี่สุขจะไม่ล้างหน้าใด ๆ เลยวันนี้ และพรุ่งนี้ทุกคนคะมาตามดูว่าหลังจากลงพอกสดไปแล้ว1ขวด หน้าจะเป็นอย่างไรบ้าง อาการเพิ่มขึ้นไหมอาการเพิ่มขึ้นไหมแต่พี่สุขคิดว่าในหน้าของตัวพี่เองเนี่ย น่าจะมีสมุนไพรเยอะแหละ พรุ่งนี้ตัวพี่สุขนะคะคิดว่าหน้าคงจะอิ่มสมุนไพรมากแหละและทุกคนมาตามดูว่าปฏิกิริยาการลอกเป็นอย่างไร ลอกแบบไหนลอกสวยแค่ไหนลอกเยอะแค่ไหนลอกยังไงทุกคนมาตามดูได้ค่ะตรงนี้นะคะที่พี่เคยโพสต์ภาพไว้นี่ หน้าพี่สุขไม่เห็นมีอะไรเลยนะคะไม่เห็นมีอะไรเลยทำอะไรหรอนี่ค่ะ ที่พี่สุขบอกว่าหน้านี่คือหน้าจริงของพี่สุขนะจ๊ะ ฝ้ากระจุดด่างดำเต็มเลยเต็มเลยนะคะเรามาดูกันว่าจุดนี้จะหายไปไหม จุดนี้นะจุดดำเนี่ยอยู่กลางหน้าของพี่สุขตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลยเรามาลุ้นกันซิว่าไอ้จุดลึกๆดำๆเนี่ยมันจะออกไปได้ไหม ออกไปได้ไหมนี่ค่ะ จุดนี้นะคะรอยดำเด่นเป็นสง่าอยู่ในหน้าของพี่สุข และถ้าจุดนี้ถ้าเราไม่เคลียร์ออก มันจะมีผลกระทบอะไรกับหน้า ถ้าเราไม่เคลียร์ออกมันจะมีผลกระทบคือเวลาเราใช้ครีมบำรุงแล้วมันตรงนั้นมันมีปัญหาไงมันเหมือนก๊อกน้ำท่อน้ำที่มันมีสิ่งอุดตันขวางกั้นไว้ ตรงจุดๆแดงๆของพี่ยิ่งสุขตัวนี้ก็คือพวกสิวทั้งนั้นแหละค่ะ พวกไขมันสิวน้ำเหลืองสิวของเสีย ถ้าเราไม่เอาออกหรือเราไม่เคลียร์ออก เราจะลงครีมบำรุงไม่ได้ผลอย่างที่หลายๆคนบอกว่าตอนแรกซื้อครีมบำรุงมาใช้ดีจังเลย รู้สึกหน้าชุ่มฉ่ำวาวนะเดี๋ยวนี้ใช้ไปเรื่อยๆโอ๊ยมันเฉยๆมันไม่ค่อยแบบว่านะชุ่มชื้นเหมือนแต่ก่อนแล้ว จริงๆไม่ได้ผิดที่ครีมบำรุง ผิดที่หน้าของเรา ผิดที่หน้าของเรา เพราะหน้าของเรามันมีเซลล์เสื่อมเข้ามาขวางกั้นทำให้หน้าไม่สามารถดูดซึมครีมบำรุงได้ครีมบำรุงเขาก็เหมือนเดิมตัวเดิมเขาไม่ได้หมดอายุเขาไม่ได้เสื่อมคุณภาพแต่สิ่งที่เสื่อมคืออะไรคะ หน้าของเรานั่นเองเพราะงั้นวิธีการสำหรับนะไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อน สำหรับแบรนด์จันทร์สว่างไม่คิดอะไรซับซ้อนมีของเสียอะไรเอาออกจากหน้าแต่ทีนี้เอาออกอย่างไรล่ะจริงๆมันเป็นวิธีการคิดแบบเบสิกมากๆมีของเสียอะไรเอาออกจากหน้าแต่ทีนี้เอาออกอย่างไรให้ปลอดภัยกับผิวเอาออกอย่างไรไม่ทิ้งปัญหาไว้ต้องมานั่งตามเก็บตามแก้กันอีกสำหรับแบรนด์จันทร์สว่างเป็นสมุนไพรทุกคนค่ะ สมุนไพรขึ้นชื่อว่าสมุนไพรถ้าเราใช้เป็นมันจะเห็นผลเห็นการเปลี่ยนแปลง และสมุนไพรขึ้นชื่อว่าสมุนไพรจะไม่มีสิ่งตกค้างอยู่ในร่างกาย สมุนไพรมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปนะคะเพราะงั้นการใช้สมุนไพรของแบรนด์จันทร์สว่าง สมุนไพรทั้งหมด ไม่มีน้ำมันนะคะของไม่มีสิ่งที่เป็นเคมี แม้แต่น้ำมันคือน้ำมันที่สกัดจากพืชแม้แต่ตัวที่มากระตุ้นการผลัดเซลล์ ก็สกัดมาจากพืช สกัดมาจากพืชนะคะ อันนี้ 48 ปีแล้วทุกคนงั้นแล้วเรามาติดตามดูแล้วพรุ่งนี้นะคะทุกคนก็อาจจะเริ่มเห็นปฏิกิริยาหน้าของพี่สุขว่าเป็นอย่างไรทีนี้หลายๆคนอาจจะสงสัย อาจารย์คะมันเจ็บไหม มันเป็นยังไงกับผิวเวลาทำแบบนี้ เขาจะมีอาการระคายเคืองเล็กน้อย ส่วนมากก็จะนะคะแสบร้อนด้วยฤทธิ์ของสมุนไพร นิดหน่อย นิดหน่อยใน เรียกว่าในสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนทนได้ ทุกคนทนได้เรื่องของความสวยความงามทุกคนคิดดูนะไปทำจมูกเจ็บไหมเจ็บแล้วไม่ได้เจ็บวันเดียวนะคะเจ็บเป็นหลายวันพอจะเข้าเซ็ตเข้าที่ทำตาทำปากทุกอย่างมีปฏิกิริยา ในหน้าของเราหมดไม่ว่าเราจะทำอะไร เขาก็จะแสดงอาการมาหมดนะแต่สำหรับ นะคะการกระตุ้นเซลล์ด้วยสมุนไพรอาการ น่าจะมีอาการ นะคะเฮอก็คือเป็นเม็ดผดนั่นเองนะเหมือนที่พี่สุขขยายผิวให้ดูเป็นเม็ดผดไม่ได้เกิดจากการแพ้สมุนไพรเกิดจากการที่หน้ารับสมุนไพรนะเดี๋ยวขยายให้ดูอีกทีนะคะทุกคนเผื่อบางคนเข้ามาใหม่อยากไม่รู้เนาะ นี่ค่ะมันจะเกิดอาการเห่อแดงแบบนี้ และถ้าเกิดว่าหน้าของใครมีสารเคมีตกค้างเยอะๆหรือมีสิวอักเสบเยอะๆมันจะมีอาการบวมร่วมด้วยหรือถ้าเกิดว่าใครเลือกลอกมากก็คือการใส่สมุนไพรเข้าไปในหน้าฤทธิ์เยอะๆ ก็จะมีอาการบวมร่วมด้วยตามฤทธิ์ของสมุนไพรนะอ่ะ เฮอบวมแล้วก็แดงแดงแบบนี้หลายๆคนกลัวกลัวอุ้ยหน้าเบิร์นหน้าแดงกลัวจะไม่ลอกกลัวเนี่ยนะถ้าใช้สมุนไพรจันทร์สว่างทุกคนนิ่งๆอยากหน้าใสใจต้องนิ่งอ่ะนะคะพี่สุขบอกเลยอยากหน้าใสใจต้องนิ่งมันจะไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยนะคะมันจะไม่มีการตกค้างเดี๋ยวมันจะออกไปเองนะคะแล้วจะมีอาการแสบระคายเคือง เล็กน้อยหรือคือระคายเคืองเนี่ยมากหรือน้อยมันขึ้นอยู่กับคน บางคนบอกว่าโอ๊ยแค่นี้ชิวๆทนได้แต่บางคนคันนิดเดียวก็ทนไม่ได้แล้วอันนี้มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะความอดทนของคนเราไม่เท่ากันอันนี้พี่สุขเข้าใจนะใครทำ ใครสามารถทนได้แล้วอยากให้มีการลอกเยอะๆนะทนได้ก็ทำไปแต่ทนเท่าที่ร่างกายไหวนะคะทุกคนบางคนใจสู้ใจสู้แต่หน้าเราไม่สู้ <laughs> ต้องสองอย่างคู่กันนะบางคนบอกอาจารย์เอาเลยลงมาเยอะๆเลย พอบวมเรื่อยๆแล้วก็จะเกิดการนะคะมีอาการ อักเสบนิดหน่อย นะบางคนก็ตกใจกลัว เอาเท่าที่เราไหว ไม่ต้องไปเยอะมากจนกระทั่งทรมานร่างกายเอาเท่าที่ไหวอย่างเช่นพี่สุขบอกว่าเนี่ยวันเนี้ยพี่สุขไหวแค่นี้ถามว่าทำได้อีกไหมได้แต่พี่สุขบอกว่าโอเคพี่ไหวแค่นี้ก่อน ไหวแค่นี้ก่อนเพราะว่าหน้าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะเราไม่ต้องไป ทำอะไรให้มากมายนะ ทีนี้บางคนบอกว่าไม่ไหวถ้าไม่ไหวก็ลดอาการก่อนก็ศูนย์เขาก็จะมีวิธีการสอนวิธีการบำบัดวิธีการเพิ่มอาการวิธีการลดอาการเขาจะสอนให้หมดเลยนะคะทุกคนไม่ต้องกลัว อ่ะวันนี้ทุกคนดูปฏิกิริยาหน้านี้ไว้นะและพรุ่งนี้มาตามดู ว่าวันนี้หลังจากที่ไปลงพอกสดแล้ว อาการจะเพิ่มมากขึ้นไหมแล้วการลอกระดับไหนโอเคแล้วเรามาตามดูกันนะคะวันนี้พี่สุขไปก่อนพรุ่งนี้จะมาไลฟ์สดให้ดูอีกว่าอาการจะเป็นอย่างไรนะตอนนี้พี่สุขจะไลฟ์ครั้งละประมาณ20นาทีพอหลายๆคนจะได้ไม่ต้องดูไลฟ์สดยาวๆนะแต่จริงๆ แล้วการไลฟ์สดคือมันต้องไลฟ์ยาวๆนะแต่ว่าพอดีเขาต้องอัดเก็บเป็นคลิปวิดีโอด้วย ตัวพี่ยิ่งสุขก็ไม่ได้อยากให้ใครมาดูคลิปวิดีโอยาวๆมากเนาะบางทีมันก็อาจแบบว่าไม่มีเวลาดูมันยาวมากเกินไปดูแป๊บๆนะถ้าจังหวะไหนที่สามารถยาวได้หรือผู้คนต้องการนะคะข้อมูล ความรู้อะไรนะคะพี่สุขก็จะมาพูดให้ได้นะคะงั้นเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ตอนนี้พี่สุขต้องไปลงพอกสดก่อนค่ะนะแล้วเรามาติดตามหน้ากันดูว่าหน้าตรงนี้จะเป็นยังไงโอเคสำหรับวันนี้พี่สุขต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ อัปเดตกันนะพรุ่งนี้